สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาใช้ถ่านเขียนแทนอายไลเนอร์กัน นี่คือถ่านที่เราโขกเอง ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปการทดลองที่จะเป็นการตัดสินใจว่าสิ่งนี้สามารถใช้แทนอายไลเนอร์ได้หรือไม่ เราเอาถ่านมาโขกกับน้ำในปริมาณเท่าๆกัน แล้วก็ทำให้มันกลายเป็นเนื้อเดียวกัน ยิ่งเนื้อเนียนยิ่งดี ตอนที่เขียนแล้วเราใช้มือกรีดแบบนี้มันจะไม่เหมือนอายไลเนอร์ มันจะเลอะแล้วมันก็จะฟุ้งค่ะ
มันไม่ดำสนิทขนาดนั้น มันไม่ดำสนิทขนาดนั้นค่ะทุกคน
ปัญหาตอนนี้นะคะที่พบเจอเลยก็คือเขียนไปแล้วเส้นมันไม่ชัด มันต้องถมหลายๆรอบถึงจะได้เส้นที่ดำสนิทแล้วก็ถูกใจเรา
เดี๋ยวค่อยไปตามลบเอา ตอนนี้ให้ดูก่อนว่า ทาไปแล้ว มันไม่ได้ดำสนิท มันต้องทาซ้ำหลายๆรอบ แล้วพอน้ำที่เราผสมเข้าไปในกับถ่านมันระเหยหายไปอ่ะ ถ่านมันก็ไม่ได้ดำสนิทขนาดนั้น
เรามาลองเขียนอีกข้างหนึ่งกันนะคะ
ถามว่าถ่านใช้แทนอายไลเนอร์ได้ไหม มันใช้ได้ แต่ว่ามันไม่กันน้ำก็เท่านั้น
คุณสมบัติของถ่านนะคะ มันจะช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ไวรัส สิ่งนี้ไม่อาจเป็นอันตรายต่อดวงตาของคุณ แถมยังเป็นเรื่องดีอีกต่างหาก เพียงแค่มันไม่กันน้ำ การนำถ่านมาเขียนขอบตาน่าจะเป็นวัฒนธรรมของชาวตะวันออก กัดลองไปอ่านการแต่งหน้าของเกอิชาที่เป็นศิลปินหญิงในยุคเอโดะ
เนี่ย เห็นไหม
และค้นพบว่าพวกเขาใช้ถ่านเขียนคิ้วแล้วก็เขียนขอบตา
เดี๋ยวเราต้องขอแบบไปเก็บรายละเอียดด้วย ส่วนใกล้ๆขอบตาเราจะใช้ยีนไลเนอร์เขียนนะคะ เราไม่กล้าเสี่ยงจริงๆ
อีไลเนอร์เราจะใช้เป็นของเมลินดานะคะ แท่งละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถึงจะอ่านจากในเน็ตมาแล้วว่ามันปลอดภัยสำหรับดวงตาจริงๆ แต่ว่ากัดไม่กล้าที่จะเอาถ่านมาไว้ในตาของกัดใช้ cotton bud จุ่มน้ำแล้วก็เอามาเก็บรายละเอียดอีกทีทีหลัง
ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยสำหรับอายไลเนอร์โขกเองใช้เอง โอเค สำหรับการทดลองวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแค่นี้ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ข้อสรุปว่าควรจะทำสิ่งนี้ดีไหม มันเลอะไปหมดเลย เลอะมือ เลอะแขน เลอะขา โอเค ขอบคุณที่ดู